สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสาระ HR Channel วันนี้ผมจะวิเคราะห์แนวคิดการทำประชาพิจารณ์ปรับสูตรบำนาญชราภาพประกันสังคมกับเลขาคนใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวพันกับอนาคตการเงินของผู้ประกันตนทุกคนหลังเกษียณ นั่นคือการทำประชาพิจารณ์สูตรเงินบำนาญชราภาพใหม่ ภายใต้เลขาธิการประกันสังคมคนใหม่ เน้นนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวคิดของเลขาประกันสังคมคนใหม่ เท่านั้นนะครับย้ำนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ เมื่อไม่นานมานี้หรือวันที่ 26 สิงหาคม 2568 คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้ง นางสาวบุภาเรืองสุดให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมคนใหม่ และหนึ่งในภารกิจเร่งด่วนที่สุดที่ท่านต้องดูแลก็คือ การปรับสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพใหม่ หรือที่เรียกว่าสูตรแคร์สูตรนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในระบบประกันสังคมไทย จากเดิมที่เราคำนวณบำนาญโดยใช้เพียง 60 เดือนสุดท้าย หรือประมาณ 5 ปีสุดท้ายก่อนเกษียณ เปลี่ยนมาเป็นการคำนวณโดยใช้ค่าเฉลี่ยค่าจ้างตลอดชีวิตการทำงาน พร้อมทั้งปรับมูลค่าค่าจ้างในอดีต ด้วยดัชนีค่าครองชีพ เพื่อให้สะท้อนรายได้จริงในปัจจุบัน ทำไมต้องปรับสูตร ที่ผ่านมามีเสียงสะท้อนจากผู้ประกันตนจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่มาตรา 33 แล้วเปลี่ยนไปเป็นมาตรา 39 ทำให้รายได้เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายลดลงจนบำนาญที่ได้รับไม่เป็นธรรม สูตรแคร์จึงถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความยุติธรรม หลักการง่ายๆ คือ ใครส่งมากได้มากส่งน้อยได้ตามสัดส่วนจริง และยังมีการนับเศษเดือนเพื่อไม่ให้สิทธิ์ของผู้ประกันตนหายไปด้วย การทำประชาพิจารณ์ เพื่อให้การปรับสูตรครั้งนี้มีความโปร่งใส และสะท้อนความต้องการของประชาชนจริง สำนักงานประกันสังคมจะจัดการประชาพิจารณ์ 90 วันเต็ม ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมปีนี้ รูปแบบการรับฟังความคิดเห็นจะมีทั้ง ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของสปส และออฟไลน์ผ่านการลงพื้นที่จัดเวทีในภูมิภาคต่างๆ เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนครบทุกมาตรา และผู้รับบำนาญปัจจุบันได้แสดงความคิดเห็น ขั้นตอนและระบบเปลี่ยนผ่าน เมื่อการประชาพิจารณ์เสร็จสิ้นในปลายปี 2568 บอร์ดประกันสังคมจะสรุปผลและประกาศใช้สูตรแคร์อย่างเป็นทางการ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป ที่สำคัญมีระบบเปลี่ยนผ่านแบบค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงปีแรก ๆ จะใช้สูตรเก่าและใหม่ควบคู่กัน แล้วจึงทยอยเพิ่มสัดส่วนสูตรแคร์จนเต็ม 100%ในปี 2574 และสำหรับผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้ว หากสูตรใหม่ทำให้เงินลดลง ก็ยังคงได้รับเท่าเดิม แต่ถ้าสูตรใหม่ทำให้ได้เงินเพิ่มขึ้นก็จะได้รับการปรับให้สูงขึ้นทันที ความสำคัญต่อผู้ประกันตน การปรับสูตรครั้งนี้มีผลโดยตรงกับชีวิตหลังเกษียณ โดยเฉพาะกลุ่มมาตรา 39 ที่เคยเสียเปรียบจะได้ประโยชน์อย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่มาตรา 33 จะได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงเดิม แต่ยุติธรรมกว่าเพราะสะท้อนรายได้จริงทั้งชีวิตการทำงาน ดังนั้นผมอยากฝากไปยังผู้ประกันตนทุกท่าน อย่าลืมเข้าร่วมการประชาพิจารณ์ครั้งนี้ เพราะนี่คือโอกาสที่เสียงของเราจะถูกนำไปใช้กำหนดอนาคตบำนาญของเราทุกคน ทั้งเพื่อความมั่นคงยามชราภาพ และเพื่อสร้างระบบประกันสังคมที่เป็นธรรมโปร่งใสและยั่งยืน ทั้งหมดนี้คือสาระสำคัญเกี่ยวกับการทำประชาพิจารณ์สูตรบำนาญชราภาพใหม่ ภายใต้เลขาธิการประกันสังคมคนใหม่หนึ่งในภารกิจ เร่งด่วนหรือไม่ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่คุยสาระ HR Channel ต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ